ก็สวัสดีนะครับ นานานาตกปลาแล้วก็ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้ผมก็ พามาตกปลาช่อนอีกเหมือนเดิม ครับ เดี๋ยวไป ลุยกันดีกว่านะครับ ว่าจะมีผลงานให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันไหมนะ ไปไปลุยกันครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Kookai Fishing Tv นะครับ ขอบคุณครับ อ้าว เหยื่อตัวไหนลงก่อนดีกว่า อืม สีฟ้าหรือว่าสีแดง ฟิโลฟ็อกสีแดงลงก่อนนะครับ ฟิโลฟ็อกสีแดง ไปไปลุยกันครับ เรียบร้อยครับ คิวโมฮอก ตบเด็กเล่น คิวโมฮอกครับ คามุนชี นะครับ โอ้ตัวนี้น่าจะทองนะเนี่ย คามุนชีครับคิวโมฮอกสีขาว เรียบร้อยครับ ตัวห้าหกขีดนะครับ คิวโมฮอก ร้อย กัดแล้วเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ เสร็จครับ คามุนชีครับ ร้อยแต้มที่สองครับ ร้อยโอ้โห โทฟี่เลยครับ ประมาณ โลกว่า โทฟี่ครับตัวนี้โทฟี่ ฟอลโล่ครับ คามุนชีนะครับ นี่นะครับ ฟอลโล่เต็มปาก ประมาณ โลห้า ประมาณโลห้านะครับคามุนชีตัวสวยนะครับ ใหญ่ๆสุดยอดโทฟี่วันนี้ครับ ฟอลโล่ อยู่ไหม อยู่นะครับเรียบร้อยแต้มที่สามครับ แต้มที่สามนะครับ ตัวเล็ก กระปิดเดียว ตัวเล็กนะครับ ประมาณ ห้าขีดนะครับตัวนี้โอ้โหเข้าเบ้าตาด้วย ห้าขีดนะครับ follow อีกแล้วครับ follow ฟ็อก